ไก่ดำจะมี2สายหลักๆนะคะ คือไก่ดำที่มีต้นกำเนิดมาจากมองโกเลีย เรียกไก่ดำมองโกเลียนะคะ ก็จะตัวใหญ่กว่านะคะ แล้วก็จะเน้นไปทางบริโภคมากกว่า ด้วยเขาตัวใหญ่ แล้วเขาก็ได้เนื้อเยอะเนาะ เมื่อเราขายเพื่อบริโภคเนี่ยเราก็ ขายเป็นน้ำหนักเป็นเนื้อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในลักษณะของตัวใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ อยู่ในกลุ่มที่ขายเลี้ยงเพื่อการบริโภคนะคะ ยังไงก็ตามในฝั่งของไก่ดำมองโกเลียเนี่ยเขาจะมี สีขนปีกที่สวย มีหลายสีด้วย ดังนั้นก็อาจจะมีบางกลุ่มผู้เลี้ยงไก่ที่ชื่นชอบไก่ก็อาจจะนำไปเลี้ยงสวยงามบ้างนะคะบลีดให้มีสีสันสวยงามนะคะ ด้วยความเขามีความแปลกในความตัว สีดำ หมายถึงว่าเนื้อดำกระดูกดำนะคะ แล้วตรง ขนปีกจะมีสีก็มีความเด่นในลักษณะของเขาไปนะคะ อีกสายหนึ่งเนี่ยก็คือไก่ดำอินโดนีเซียนะคะ ไก่ดำอินโดนีเซียเนี่ยจะตัวเล็กกว่า แต่มีจุดเด่นมากๆก็คือว่าไก่ดำอินโดนีเซียเนี่ยเราว่ากันเรื่องไก่ดำใช่ไหมที่กระดูกดำปากดำเนื้อดำไก่ดำอินโดนีเซียนอกจากกระดูกดำปากดำตามมาตรฐานไก่ดำแล้วเนี่ยขนก็ดำดำหมดเลยนะคะดำเหมือนอีกาเลย มีความดำมากๆนะคะทำให้เป็นลักษณะเด่นของเขามองเห็นปุ๊บปลาดโอ้ไก่ดำอินโดนีเซียชัดเจนนะคะจะเป็นแบบนั้นซึ่งผู้เลี้ยงไก่นะคะเขาก็จะเห็นความแปลกตาของไก่ดำเอ๊ะแต่ว่านะไก่พื้นเมืองไทยก็มีสีดำนี่นาทำไมถึงไม่ได้แบบชูขึ้นมาเหมือนไก่ดำอินโดนีเซียล่ะก็เพราะว่าไก่ดำอินโดนีเซียดำหมดเลยไงคะหงอนก็ดำปากก็ดำแข้งก็ดำไปด้วยนะคะมองเห็นนี่ดำดำดำไปทั้งตัวนะคะก็จะเป็นลักษณะแล้วเขามีความสง่ารูปทรงสวยนะคะสีดำทั้งตัวในฟากฝั่งของผู้ที่เลี้ยงสวยงามก็ชื่นชอบในการที่จะนำไป เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะความแตกต่างระหว่างไก่ดำสองสายนี้นะคะก็มีอยู่หลายจุดเช่นกันนะ ในส่วนของขนาดตัวเนี่ย ไก่ดำมองโกเลียเขาตัวใหญ่กว่าเนาะแลดูก็อุ้ยอ้ายกว่าเนาะก็ดูอ้วนกว่านิดนึงอะนะคะก็โตเต็มที่เนี่ยประมาณได้ว่าไปถึง 4.5 ถึง 5 กิโลกรัมเลยนะคะในส่วนของไก่ดำอินโดนีเซียจะอยู่ที่ระดับประมาณ 2 ถึง 2.5 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของสี ไก่ดำมองโกเลียเนี่ยจะมีสีขนปีกที่แตกต่างกันไปนะคะมีตั้งแต่สีดำสีขาวสีทองสีหวายกับหมากสีเทานะคะในขณะที่ไก่ดำอินโดนีเซียสีเดียวเลยค่ะสีดำนะคะขนปีกสีดำทั้งตัว ว่ากันว่าคือดำตั้งแต่ปลายปากไปจนถึงเล็บเลยลิ้นดำ เพดานดำนะคะยิ่งดำยิ่งดีนะคะยิ่งดำนี่ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีแต่ถ้าที่อาจจะได้หน่อยนึงก็คือออกเทาๆอะไรอย่างเงี้ย หงอน ในส่วนของหงอนนะคะหงอนก็จะดำเช่นกันนะคะในขณะที่ในฝั่งของไก่ดำมองโกเลียเนี่ยหงอนเขาอาจจะดำบ้างแดงบ้างนะคะลักษณะหงอนก็จะเป็นหงอนจักนะคะ เนื้อของไก่ดำมองโกเลียก็จะไม่ดำเข้มเท่าได้เท่ากับไก่ฝั่งอินโดนีเซียนะคะก็จะออกเทาๆหน่อยนะคะเขาก็จะเป็นไก่ดำนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ดำเข้มนะคะ ในส่วนของไก่ดำอินโดนีเซีย เขามีต้นกำเนิดมาจากเกาะชวาอินโดนีเซียนะคะถูกเลี้ยงกันมานานมากใน เขาใช้ในความเชื่อทางศาสนาไปทางเรื่องลึกลับแล้วก็เรื่องทางศาสนานะคะด้วยความที่เขามีสีดำสนิทเหมือนกาเลยนะคะชาวชวาเชื่อว่าเขาคือพญานก และมักจะนำเลือดไปไหว้ อำนาจที่มองไม่เห็นนะคะเพื่อบันดาลความโชคลาภและความร่ำรวยความโชคดีมาให้เขานะคะในฝั่งของชาวชวาก็จะดำเนิน พิธีกรรมอะไรเหล่านี้มาด้วยการไก่ดำอาจจะมีการ เขาเรียกอะไรใช้เลือดไปร่วมในพิธีกรรมอะไรแบบนี้นะคะในฝั่งของยุโรปบ้างชาวดัตช์เนี่ยเขาก็นำไก่จากชวาเนี่ยแหละ ไก่ดำอินโดนีเซียชวาเนี่ยนะคะไปเลี้ยงทางฝั่งยุโรป แล้วก็ยังคงมีการเลี้ยงเรื่อยมานะคะ ในฝั่งอเมริกาเคยมีราคาค่าตัวนับแสนเลยนะคะก็มีความแปลกแล้วก็ด้วยมีคุณค่าทางอาหาร ในฝั่งเมืองไทยก็มีผู้เพาะพันธุ์ขายในราคาค่อนข้างสูงนะคะก็ จริงๆราคาเนี่ยอยู่ที่ ต่อรองนะคะอยู่ที่ความพอใจเลยนะคะอยู่ที่ความพอใจราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 5,000 บาทเลยนะคะซึ่งลูกไก่ตัวเล็กๆเนี่ยอายุประมาณ2สัปดาห์หรือเดือนหนึ่งเนี่ยก็ขายได้ละตัวละพันนะคะ อย่างว่านะคะราคาขายก็จะอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะคะความงามของไก่เขาดูที่ไหนมูลค่าเขาอยู่ที่ไหนการที่ผู้ซื้อจะพอใจยอมซื้อในราคาสูงเนี่ยเขาดูอะไรเขาดูอาจจะดูที่หงอน หงอนจักตั้งชูช่อสวยงาม บางทีนับกันด้วยจำนวน แฉกของหงอนด้วยนะคะ ยิ่งมีหลายแฉกหรือว่าความห่างของแฉกสวยงามก็ว่ากันไปนะคะ มูลค่าอยู่ตรงนี้นะคะ รูปร่างด้วยเนาะรูปร่างหรือว่าว่ากันด้วยเรื่องความดำของร่างกาย อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่คือยิ่งดำยิ่งมีมูลค่า ถ้าจะมาเทาๆเนี่ยราคาอาจจะ ด้อยกว่านิดนึง ถ้า ลิ้นดำเพดานดำโอ้ราคาจะขึ้นมาสูงนะคะ เป็นต้นนะคะ